ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มียาริส2คันมานำเสนอครับปี 2021 กับ 22 ครับต่างกันยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับคันนี้ครับเป็นรถปี 2021 ครับ 1.2 Sport yarishatchback 5 ประตูครับไมล์ 13,000 ครับฟังไม่ผิดครับไมล์ 13,000 รถปี 21 ครับป้ายทะเบียน 550 นครราชสีมาเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้สำหรับคันนี้ก็สวยๆอีกคันหนึ่งครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 7,500 นะครับนะส่วนคันนี้ครับเป็นรถปี 2022 ครับสวยๆอีกหนึ่งคันเหมือนกันคันนี้เลขไมล์ 16,000 ครับฟังไม่ผิดครับเลขไมล์ 16,000 ราคา 439,000 นะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 ครับรวมทุกอย่างแล้วเรียบร้อยทั้ง 2 คันครับส่วนใครอยากฟังรายละเอียดรอบคันทั้ง 2 คันนี้ว่าต่างกันยังไงเดี๋ยวไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมอยู่แล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับวันนี้ก็มีตัวยาริสครับตัวแฮชแบ็ก5ประตูครับมานำเสนอครับ ทั้ง 2 ปีนะครับนะปี 2021 กับ 22 ต่างกันยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันคันนี้บอกเลยว่ารุ่นออปชั่นอะไรเหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับแตกต่างกันแค่โฉมกับปีเท่านั้นนะครับส่วนลูกค้าต่างจังหวัดครับสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องทำเรื่องที่กรุงเทพครับเรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยดอกเบี้ยต่ำสุดยังคงมีอยู่นะครับนะ 2.39 สิ้นเดือนนี้เท่านั้นครับใครไวกว่าได้ก่อนแล้วก็ผ่อนอีกทีครับผ่อนปีหน้า ฟังไม่ผิดครับผ่อนอีกทีผ่อนปีหน้านะครับใครอยากได้ทั้ง2คันนี้โจทย์ฟรีดาวน์มาหาผมดีครับรถมือเดียวครับไมล์หลักหมื่นทั้ง2คันนะครับนะหมื่นต้นๆหมื่นกลางๆนะครับนะทั้ง2คันเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคันแรกก่อนเลยนะครับคันนี้เห็นไหม เห็นนะคันนี้นิ้วที่ผมชี้อยู่ครับเป็นรถปี 2021 ครับคันนี้เป็นรถปี 2022 ครับแตกต่างกันตรงไหนครับเห็นไหม นะครับแตกต่างตรงกันชนด้านหน้าครับเห็นไหมครับตรงนี้นะใหญ่ๆหน่อยตรงนี้ครับเล็กๆหน่อยนะครับนะคันนี้ป้ายทะเบียน 550 เป็นรถปี 2021 ครับส่วนป้ายทะเบียน 4833 เป็นรถปี 2022 แตกต่างกันหนึ่งที่แล้วนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าแตกต่างกันตรงไหนอีกเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันทั้ง2คันนี้ผมขอย้ำอีกทีว่าฟรีดาวน์ได้ทั้ง2คันแล้วก็ผ่อนอีกทีผ่อนปีหน้านะครับด้านหลังครับนะก็แตกต่างกันครับนะเป็นตัวสเกิร์ตจากโรงงานนะครับนะตัวสเกิร์ตจากโรงงานครับตัวปี 2021 ครับนะจะเป็นสีขาวล้วนแบบนี้เลยนะครับนะด้านล่างก็จะเป็น Kevlar นะครับนะด้านล่างก็จะเป็น Kevlar แบบนี้เป็นสีดำ ติดตั้งมาจากโรงงานเหมือนกันส่วนรถปี 2022 ครับ จะเพิ่มความดำขึ้นมานะครับนะจะเพิ่มความดำขึ้นมาเป็นดำเงานะครับเป็นดำเงานะครับนะสีสวยแบบนี้นะครับนะสีสวยแบบนี้เลยนะครับก็แตกต่างกันนะปี 2022 กับปี 2021 นะครับล้อแม็กเหมือนกันหมดนะครับนะสันเหลี่ยมด้านข้างเหมือนกันหมดตัวกระจกเหมือนกันหมดออปชั่นเหมือนกันหมดต่างกันแค่ปีครับต่างกันแค่ปีนะครับปี 2021 กับปี 2022 นะโฉมหน้ากับด้านหลังไม่เหมือนกันนะครับทุกอย่างเหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับนะใครชอบคันไหนสามารถติดต่อมาได้ปี 2021 กับปี 2022 ครับราคานะครับนะ ห่างกันอยู่ประมาณ 20,000 บาทนะครับนะ 20,000 บาท เพิ่มอีก 20,000 ครับได้ปี 2022 นะครับคันนี้ 419,000 นะครับฟรีดาวน์ได้ทั้งคู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวรถคันนี้กันนะครับตัวนี้ก็กระจกเป็นกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับนะสันเหลี่ยมคมๆล้อแม็กปัดเงาสีทูโทนเหมือนกันนะครับกันชนด้านหน้ากันชนด้านหลังครับไม่มีอ้าแล้วก็ทั้ง 2 คันนี้ผมแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยครับฟรี 1 ปีนะครับฟรี 1 ปีแล้วก็จองวันนี้ครับผมมีหมุนวงล้อให้แกนเซลล์ของเรานะ มีข้อเสนอพิเศษมากมายครับนะใครอยากมาหมุนวงล้อครับนะรับน้ำมัน 2,000 รับเสื้อรับนู่นรับนี่นะบอกเลยว่าตอนนี้จัดเต็มครับรีบๆจองเข้ามานะครับนะรีบๆจองเข้ามาสวยๆทั้ง 2 คันนะครับส่วนด้านในจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับรถปี 2021 นะครับด้านในได้เป็นเบาะอย่างนี้เลยครับนะเป็นเบาะ ตัวหนังนะครับ ไล่ตะเข็บสีฟ้าแบบนี้นะกว้างขวางอยู่แล้วนะครับนะกว้างขวางอยู่แล้ว แล้วก็ตัวด้านหน้าครับนี่เลยนะครับนะแดชบอร์ดสีสวยตัวเบาะหนังเหมือนกันไล่ตะเข็บสีฟ้า ตัวนี้ไล่ตะเข็บสีฟ้านะครับ แล้วก็พร้อมกับหน้าจอขนาด 4.2 นิ้วของแท้จากโตโยต้านะครับสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับนะก็สีสวยตัวพรมของแท้จากยาริสให้แล้วเรียบร้อยครับนะกระจกของแท้จากโตโยต้าครับผมเดินดูให้รอบคันแล้วนะครับ ผมเดินดูให้รอบคันแล้วก็สีสวยอีก 1 คันนะครับคันนี้แจ่มมะ รถปีเอ็ดนะรถปีเอ็ดนะเมื่อกี้ผมขออภัยนะเมื่อกี้ผมบอกว่าเป็นแคปล่าเป็นดำเงานะครับนะเป็นดำเงาสวยๆแบบนี้เลยนะครับก็สวยๆอีกคันหนึ่งส่วนรถปี 2022 ครับนะเปลี่ยนแค่กันชนด้านหน้านะครับนะแล้วก็ตัวสเกิร์ตด้านหลังสเกิร์ตของแท้นะครับสเกิร์ตของแท้จากโรงงานทั้ง 2 คันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูโฉมด้านหน้ากัน ตัวนี้เป็นยาง Bridgestone นะ เป็นยาง Bridgestone ส่วนตัวนี้นะครับนะเป็นยางของ Dunlop นะครับก็แตกต่างกันนะ แต่ยางตัวนี้เป็นยางปี 2021 นะครับนะติดมากับตัวรถ แล้วก็ยางของตัวนี้เป็นยางปี 2022 ติดมากับตัวรถเหมือนกันนะครับก็เอาไปใช้งานยาวๆครับนะได้ยางยี่ห้อทั้งคู่นะครับ ส่วนคันนี้ครับนะเป็นรถปี 2022 สันเหลี่ยมก็คมๆแบบนี้ครับด้านหน้าไฟเหมือนกันหมดเลยนะครับเป็นไฟ LED แล้วเรียบร้อยครับนะพร้อมกับตัว daytime แบบ gliding นะครับนะให้ดูก่อน นี่เลยนะครับสวยไหม ผมว่าสวยนะสันเหลี่ยมคมๆล้อแม็กเหมือนกันเลยนะครับนะล้อแม็กขอบ 15 เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยเหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันนะครับ มา ในส่วนของภายในก็ไม่ได้แตกต่างกันครับเหมือนกันหมดทุกอย่างครับเบาะหนังแบบนี้นะครับ ไล่ตะเข็บสีฟ้าเหมือนกันนะครับนะไล่ตะเข็บสีฟ้าเหมือนกันความกว้างของเขาบอกเลยว่าเขาได้สูง เขาได้สูงนะ ได้กว้างแน่นอน ถามว่าคนตัวสูงนั่งได้ไหมนั่งได้สบายครับ หลังคาเขาสูงนะอาจจะไม่เหมือนเก๋งนะครับตัวนี้พวงมาลัย multifunction หน้าจอขนาด 4.2 นิ้วของแท้จากโตโยต้าหน้าจอเขาไม่ได้เสียนะ ถุงเขายังไม่แกะ ถุงเขายังไม่แกะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ ก็ประมาณนี้เลย นะ สวยอ่ะอยากได้สักคัน ใครอยากได้รีบติดต่อมานะครับนะทั้ง 2 คันนี้ผมรีวิวแล้วทั้ง 2 คันนะครับส่วนใครอยากเห็นห้องเครื่องนะครับหรือตัวฝากระโปรงนะจุดอะไรต่างๆเนี้ยคันละ 15 นาทีกลับไปดูย้อนหลังได้นะครับนะกลับไปดูย้อนหลังได้ 2 คันนี้แจ่มๆครับแล้วรถปี 2022 นะครบรอบ 60 ปีนะสติกเกอร์เขามีให้ครบแล้วนะครับ นี่สติกเกอร์ของแท้ครับนะฉลองรอบ 60 ปี ตัวที่ทำมา 60 ปีก็จะมีตัว Black Top ใช่ไหมไม่ใช่ Black Roof ตัว Sport Premium นะหลังคาดำนะครับนะก็เป็นตัวหายากนะตัวนั้นใครอยากได้ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับทั้ง 2 คันนี้ ก็จะประมาณนี้ส่วนห้องเครื่องเก็บอยู่แล้วนะกลับไปดูย้อนหลังได้นะครับนะกลับไปดูคลิปย้อนหลังได้ทั้ง 2 คันนี้เลย สุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับวันนี้ก็เอา 2 คันมารีวิวให้ดูเฉยๆครับว่าแตกต่างอะไรกันยังไงเครื่องยนต์เหมือนกันหมดนะครับก็แตกต่างเฉพาะตัวกันชนด้านหน้าแล้วก็ตัวสเกิร์ตด้านหลังนะครับนะนอกนั้นภายในเหมือนกันหมดครับ เลือกได้นะครับนะราคาห่างกันอยู่ 20,000 กว่าบาทนะครับสุดท้ายนี้แมนน้อยก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ